สวัสดีจ้า พอดีคุณยายพาเด็กไปทำนู่น เห็นไหมคะ เสร็จแล้ว ก็เลยพักเหนื่อยค่ะ งานหนักมาทั้งเช้าเลย ด้านโน้นนะคะ วางท่อระบายน้ำ น้ำนี่ลงไป เมื่อก่อนนี่น้ำท่วมสะพานนี่ค่ะ ตอนนี้ไม่ท่วม น้ำไหลลงออกโน่นหมดเลย ปลาก็คงออกไปทั้งคืนนั่นแหละ อันนี้ก็น้ำไม่ท่วม น้ำลงเยอะมาก พอเด็กเสร็จก็เลยว่า อ้าว ยายอนุญาตให้ตกปลา พากันวิ่งเลย ดีใจหลาย เด็กเขาชอบตกปลา เห็นไหมคะ ที่ออกไปบ้างมันก็ไม่เป็นไรค่ะ ยายก็ไม่ได้หวงหรอก ให้เขาไปขยายพันธุ์นะคะ ให้เขาไปขยายพันธุ์กุ้งบ้าง ปลา แต่ว่ายายสังเกตเนาะ มันก็จะมีผ้าเขียวกันอยู่ <coughs> ปลาก็เลยเข้าและออกสองทางนะคะ ปลาที่อยู่ด้านนอกนู่นน่ะ เป็นปลาช่อนปลาดุก เขาก็เข้ามา เขาเรียกว่ามากัก มาหยุดสะดุดอยู่ที่ดางเขียวนะคะ มาหยุดอยู่ที่ดางเขียวข้างนอกด้านโน้น อันนี้ก็ได้ผลนะคะ กั้นตะข่ายสีเขียวเอาไว้นี่ก็กันปลาเข้ามาได้อย่างดีเลยค่ะ แต่ว่าปลาของเราก็ออกนะคะ แสดงว่าในช่วงที่น้ำเขาล้นเนี่ย ปลาของเราก็ออกไปแล้วก็ไปหยุดอยู่ที่ดางเขียว เพราะว่าเวลาน้ำลดลงปลาของเราก็ ปลานิลนะคะ เป็นปลาที่โง่ ปลานิลก็คืนมาไม่ได้ เขาก็จะตายอยู่ริมตรงนั้นนะ ก็จะมีทั้งออกทั้งเข้า แต่ว่าเรามีตัวกันอยู่ ตอนนี้เราก็ระบายน้ำเสร็จแล้ว ก็เลยให้เด็กมา อนุญาตให้ตกปลา ชอบหลาย <coughs> คุณยายก็มาเล่าเรื่องสวนที่สวนยางให้ฟังเท่านี้นะคะ คุณยายก็เดี๋ยวก็จะกลับบ้านแล้วค่ะ ให้เด็กตกปลาให้ได้เยอะๆก่อน